พร้อมปรับปรุง บาสตี้ เคลื่อนไหวแล้ว หลังทัวร์ลงดราม่าใช้ลูกทำคอนเทนต์ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ บาสตี้ ยูทูบเบอร์ชื่อดังเคลื่อนไหวแล้ว หลังเจอดราม่ารับเด็กมาเลี้ยงเพื่อสร้างคอนเทนต์ จนทำเอาทัวร์ลงเละ นับว่าเป็นอีกประเด็นดราม่าที่กำลังถูกจับตามองอยู่ตอนนี้ หลังจากมียูทูบเบอร์ชื่อดังรายการหนึ่งออกมาทำคอนเทนต์เลี้ยงลูกทำเอาชาวเน็ตต่างพากันถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ พร้อมร่วมกันพูดถึงประเด็นของเธอผ่านทางทวิตเตอร์ติดเทรนด์อันดับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยจำนวนทวิตสูงสุด 80,000 ครั้งเลยทีเดียว สำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ